สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ่ะพบกันนะวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด ตอนเที่ยงเที่ยงนะฮะ ในคลิปนี้เราจะไปตามเลข ยี่สิบเจ็ดชุดบนของหลวงพ่อนะ งวดที่แล้วพยายามจับเต็มที่ เข้าศูนย์เก้า ตัวกลับไม่เคยเป็นอย่างนี้นะทำไมเป็นอย่างนี้ก็งงอยู่นะแต่เราจะติดตามมันไปเรื่อยๆนะ คือจับจากยี่สิบเจ็ดชุด เอาเลขเก้ามาคุมนะ เหลือเลขแค่แปดชุดนะถ้ายิงไปกลับ ก็เข้าเก้าศูนย์อยู่นะ เพราะว่ามันติดเลขคุมเราอยู่ เก้าชุดติดอยู่แล้วนะ พอเอาเก้ามาคุมจับออกมาอีกมีอยู่แค่สองชุดนะที่เข้า อ่ะตามชมดีกว่านะพูดยังไงก็เดี๋ยวเลอะเลือนเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ นะฮะอ่ะเราก็ เข้ามาสู่ ขอปรับ อ่ะได้ที่ชัดเจนแล้วนะฮะ ปรับกันก่อนมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง เลขยี่สิบเจ็ดชุดบนของหลวงพ่อเก้าชุดนะหนึ่งมิถุนาสองห้าหกเจ็ด เราจะคำนวณงวดเดียวไปเลยนะสองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์หกศูนย์นะไม่ย้อนหลังให้ชม นะครับอ่ะ เรามาดูงวดที่ผ่านมานะเก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งหกแล้วมาออกเก้าศูนย์ นี่ครอบไว้ให้นะเก้าชุดนี่จะต้องมา มาตรงเก้าศูนย์นี่นะ เก้าศูนย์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 หนึ่ง เลขมันคุมที่เก้านะตัวเลขคุมนะแปดเก้าศูนย์หนึ่งคุมที่เก้า แปดเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยมาครบหมดเลยนะนี่ ถ้าแปดก็นี่แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า ถ้าเก้าก็เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าแล้วก็ศูนย์เก้า เอาพยายามจับเลขออกมานะเสร็จแล้ว คุมได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มีเลขอยู่เจ็ดชุดนะ ถ้าเราไปกลับถึงจะเข้านะเก้าศูนย์นี่มันมาศูนย์เก้า ไอตัวที่วงไว้ไม่ออกนะ อ่ะเราจะมาตามกันงวดนี้นะครับผม ว่า ยังจะเข้ากลับมาเข้าต่อหรือจะเป๋ไป หน้าหลังไปทั่วนะ อ่าเดี๋ยวจะเขียนให้ชมนะ เก้าศูนย์เนี่ยเราบวกด้วยสิบหกนะเอาสิบหกมาบวกนี่บวกหนึ่งหก บวกทั้งสิบทั้งหน่วยนี่แหละเก้าบวกหนึ่งศูนย์บวกหกนี่ เอาแล้วก็ เก้า บวกหนึ่งมันจะเป็นศูนย์นะผมจะเขียนลงมาซะก่อนนะครับผม เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าอ้าวลงเก้าที่เดิมมันจะต้องมาลงเก้าศูนย์ที่เดิมมาตรงนี้ เริ่มต้นเก้าศูนย์ก็มาลงเก้าศูนย์แสดงว่าเราทำถูกนะ ต่อไปบวกได้หกนะ ศูนย์บวกหกก็ได้หกนะ หกบวกหกก็เป็นสิบสองนะหกบวกสองก็เป็นแปด หกบวกแปด ก็เป็นสิบสี่ หกบวกสี่ก็เป็นศูนย์เป็นสิบ หกบวกศูนย์ก็เป็นหก หกบวกหกก็เป็นสอง หกบวกสองก็เป็นแปด หกบวกแปดก็เป็นสี่ หกบวกสี่ก็เป็นศูนย์เอาลงตัวพอดีนะบวกแบบนี้ง่ายดีนะ บวกทีละหลัก อ้าวขยับ ศูนย์หกนะขยับขยับขยับหน้าขยับหลังนะ เราเอาเลขคุมมาคุมหลายตัวไม่เป็นไรนะเรามีเลขคุม ศูนย์หกก็ขยับมาเป็นศูนย์เจ็ด หนึ่งสองก็หนึ่งสาม สองแปดก็สองเก้าสามสี่ก็สามห้า สี่ศูนย์ก็สี่หนึ่งห้าหกก็ห้าเจ็ด หกสองก็หกสามเจ็ดแปดก็เจ็ดเก้า แปดสี่ก็แปดห้า เก้าศูนย์ก็เก้าหนึ่ง นอกจากขยับหน้าแล้วยังขยับหลังอีกนะอ่าขยับหลังเดี๋ยวขยับให้ดูนะ ศูนย์หกขยับมาครั้งนี้ก็ศูนย์ห้านะ หนึ่งสองก็หนึ่งหนึ่ง สองแปดก็สองเจ็ด สามสี่ก็สามสาม สี่ศูนย์ก็ สี่เก้า ห้าหกก็ห้าห้า หกสองก็หกหนึ่ง เจ็ดแปดก็ เจ็ดเจ็ด แปดสี่ก็แปดสาม เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ทางนี้ก็ต้องเป็นเก้าเก้า เนี่ยมันจะไล่หลักกันพอดีเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งไว้ทำนองนี้นะฮะ อ่าเราต้องมาดูเลขคุมนะครับผม หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งอ้าวเลขคุมนะ เลขคุมไปเขียนไว้ตรงไหนดี เขียนไว้ตรงนี้แหละเลขคุมนะ ตัวที่คุมนะศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้านะเลขคุมงวดนี้ คุมที่สองสามสี่ห้า ยกลงมาตัวนี้ก็สองสาม ยกลงมานี่ก็สาม อ่าเลขคุมคือสามตัวเดียวนะ สามกับสองเนี่ยมันคุมนะแต่ว่าเราจะจับที่เลขสามตัวเดียว อ่ามาร์กไว้ให้นะเลขคุม เลขคุมสามอันไหนมีสามยกมาหมดเลยนะ เลขคุมสามนะมีกี่ตัวเลขคุมสาม เขียนไว้ตรงนี้นะสามคุม สามเป็นพระเอกคุมไว้นะมีหนึ่งสาม สามสาม สามสี่ สามห้า หกสาม แล้วก็แปดสาม หนึ่งสามก็ยังมาเป็นตัวเด่นนะอ้าว เด่นซะหมดเลยว่ายังไง มีมีหน่วยมีหนึ่งสามสามสี่ อ่าเรามาหาชุดหน่วยกันนะ หกเก้าศูนย์ บวกเจ็ดอ่ามันจะไปกินหน่วยที่ไหนลองดู เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ดนะ ตรงนี้เราจะได้เจ็ดแปดนะ เอาเจ็ดมาบวกอีก เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะได้สี่ห้า อ่าเรามาดูว่า จะติดเลขคุมตัวนี้ไหมนะฮะ เจ็ดแปดสี่ห้านะ เอาเจ็ดแปดสี่ห้ามาจับเลย นี่ขั้นตอนที่สองนะ ตรงไหนมีเจ็ดแปดกับสี่ห้า เจ็ดไม่มีแปดมีนะอ่าแปดมีเอามาเลยแปดสาม สี่ห้า อ่าเหลือสามชุดนะครับผม เลขยี่สิบเจ็ดชุดเหลือสามชุด เรามาลองดูหกเก้าศูนย์หน่วยบวกสามดูซิจะเป็นยังไงนะ บวกด้วยสามนะ ศูนย์บวกสามนะได้เท่าไหร่เอาสามสี่มาตัวนะ เอาสามบวกสามอีก ได้หกเจ็ดมาตัว สามสี่กับหกเจ็ด ยืนหลักสิบนะ ได้สามกับหก ระวังตัวนี้ด้วยนะ ระวังหกสามด้วยนะ อ่ะหมดเวลาพอดีนะครับผม เลขยี่สิบเจ็ดชุดบนของหลวงพ่อนะจับได้แค่ สี่ตัวนะรอผลกันตรงนี้นะ วันที่หนึ่งจะมาตามนัดหรือไม่นะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชุด แต่ว่าเห็นว่ามันหลายตัวก็เลยจับให้นะ ก็มีประมาณเท่านี้นะสี่ชุด อ่ะจะมาได้หรือไม่จะมาชุดไหนรอพิสูจน์กัน อำลาพาจากนะครับผมกับเลขที่มีชื่อว่ายี่สิบเจ็ดชุดบนของหลวงพ่อนะ เยอะก็ไม่เป็นไรเรามีเลขคุมนะ ตัดจับได้แค่นี้ อ่ะท่านชื่นชอบตัวไหนก็เม้นมานะ รัวๆมาเลยเอาลาพาจากแล้วครับผมเงินเต็มกระเป๋าทุกท่านนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว